สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน อันนี้คือหน้าสดและหน้าจริงนะคะ ก็คือตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะกลับสีสงครามกันนะคะ แต่ก่อนกลับเราก็ต้องเก็บผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะทุกคน ทำของไปขาย อันนี้คือยอดกระถินนะ มัดปากมันลง อันนี้คือดอก ดอกอะไรนะ ดอกอัญชันค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราเตรียมของขายกันนะคะ แล้วก็ได้หลายอย่างแล้วล่ะ นี่มะเขือพวง มะเขือ มันก็ลมออกละ ทำไมทำไม ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ มะเขือสวนเราจะปลูกแบบออร์แกนิกนะคะทุกคน ต้นนี้จะน่าบ่ละ น่าบ่นะ ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะ บุ้งกำลังลงสวนเลยนะคะทุกคน ก็ไปกำจัดกันอยู่เมื่อเช้า เก็บออก เยอะมาก อ่า นะคะ เราได้อะไรอีกทุกคน เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาใบตองมาห่อ อันนี้ก็คือใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราก็งามมากช่วงนี้ นี่ค่ะ ใบกะเพราของเรา สวยไหมทุกคนสวยไหม อ่า นอกจากนั้นยังมีโหระพาด้วยนะคะ เราขายกันไม่แพงนะคะ แค่มัดละห้าบาทนะคะ มีเงินห้าบาทก็ซื้อได้นะคะ อันนี้คือยอดอะไรนะ ติ๋วก็จำไม่ได้ ผัก ผักอย่างนะแม่นี่ ผักอย่างนะ ผัก ผักอย่าง ผักอย่าง ผักบ้วงทองนะคะ ผักบ้วงทอง ลวกกินนะคะ หรือนึ่งกินอร่อยนะคะ เราก็เก็บที่บ้านเรานะคะ มันจะออกในที่ที่แบบเป็น เป็น เป็นบุ่งเป็นทามเท่านั้นนะคะ ดินบ้านเรามันบุ่งมันทามไม่ค่อยดีนะคะ เราก็ได้หลายอย่างแล้วนะคะวันนี้ อ่ะ นี่เลย สินค้าอีกตัวหนึ่งของบ้านเรา ตำลึงค่ะทุกคน เก็บมาสวยไหม เก๋นะคะ นี่เลยทุกคนนี่เลย ตำลึงสดๆ ยอดอ่อนๆเลยนะคะ ช่วงนี้ อ่อนมาก เดี๋ยวเราต้องห่อใบตองไว้นะคะ เราก็เก็บเอาที่บ้านนี่แหละค่ะ เราปลูกต้นกล้วย ต้นกล้วยมีประโยชน์มากเลยนะคะ ทุกคน เราต้องปลูกไว้ใช้ใบก็ได้นะ เป็นหมากก็กินหมากมันได้ กินผลมันได้นะคะ ทุกคน มีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ อ่า ปลอดสารพิษก็จะมีแมลง แมลงอะไรเนี่ยที่ชอบมาอยู่ใน นะคะแล้วก็จะมัดนะคะ ภาษากลางเหรอ ภาษากลางเรียก ภาษากลางเรียกตำลึงทองบ่ บ้านเราก็เอิ้นผักบวงทองอ่ะแหละถูกแล้ว บ้านเราก็ผักบ้วงทองนะคะ เราก็เรื่องเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อ ผักบุ้งนะคะ เราต้องมัดผักบุ้งไปขายหน่อยนี่จะแบ่งผักด้วยนะคะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่เราใช้มัดนะคะ ให้ทุกคนทายว่ามันคืออะไร มันคือ กาบกล้วยที่แห้งแล้วนะคะเราก็ไปเอาจากกาบมันนะคะแล้วก็เอามามัดนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้ วัตถุดิบอย่างอื่นในการมัดเพราะเราต้องมัดอ่า ตำลึงนะคะเราต้องเก็บอย่างดีนะคะเพราะว่าเราจะเอาไปขายนะคะเดี๋ยวมันจะ ไม่สดนะคะทุกคนเราต้องมัดอย่างดี มันหยุดเราก็จะเก็บผักขายกัน ไม่ได้เยอะแต่ก็มีความสุขกันนะคะแฮปปี้กันอะไรอย่างเงี้ย มันเยอะมันกินไม่ไหวนะคะ กินก็กินไม่ไหว เดี๋ยวเราก็นี่ค่ะ เราจะมัดกันแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปเอาไว้นั่นมาใส่อยู่นะคะทุกคน เอามามัดอีกมันไม่พอต้องมัดอีกรอบนึง อ่า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะครูติ๋วก็จะพาอัปเดตนะคะถ่ายเยอะไม่ได้นะคะเพราะว่าความจำโทรศัพท์มันเต็มนะคะทุกคนมันใช้นานแล้วนะคะโอเคค่ะอย่าลืมติดตามครูติ๋วนะคะว่าแต่ละวันพวกเราจะพาไปทำอะไรบ้างนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ